สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Mitsubishi L สองร้อยนะครับ กระบะเดิมๆนะครับ กระบะดำ เดี๋ยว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  เอาออกเลย โอ้ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์หินออกเลยพ่อพ่อ เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลง เอาหินออกก่อน เดี๋ยวได้มาลงหนีนะ เดี๋ยวเอาลงเดินหน้ามาพี่ Mitsubishi L สองร้อยนะครับ เดิมๆครับ พามาดูหน้างานจริงนะครับ นะครับ พอแล้วพอแล้วถอยเลย ไม่ต้องถอยหลาย ขึ้นล้อขึ้นล้อ พอพอแล้วไปยังอีกขึ้นล้อยังอีกเออ เดี๋ยวถอยหลังแม่ไปยังอีก พอแล้วพอแล้วตรงมาเลย ตรงเลยตรงเลย ตรงมาเลยตรงมาเลย พอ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  ยกเลย หมดเลยหมดเลยหมดเลยเดินหน้าไปเดินหน้าซ้าย เดินหน้าน้อยเดียว พอพอ ยกอีก หมดไหม สุดเลยสุดเลย เออหมดเลย หมดเลยหมดเลย หมดไปเดินหน้า เดินหน้าตบพอท้ายเลยตับเลย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์จังไงนะ เดี๋ยวตั้งคางติดนูมง ของพ่น อืมพอได้อยู่ Mitsubishi L สองร้อยสภาพเดิมๆนะครับกระบะดำครับนี่ เอาลง ลงลง นี่พามาดูหน้างานจริงนะครับ Mitsubishi L สองร้อย กระบะเดิมๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้พาเพื่อนมาดู รถกระบะ Mitsubishi L สองร้อยนะครับ ดำเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ